เขาเตือนบอกว่า ความขัดแย้งของทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะแล้วก็มีการคาดการณ์พวก เอ ไอ ด้วยนะครับว่ากำลังจะสร้างแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจมันคือ game changer ของจริงแหละนะครับ ทีนี้แนวโน้มของความแตกแยกและความขัดแย้งเนี่ยมันนับวันมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วเฮีย Ray Dalio เองก็เตือนนะบอกว่าความตึงเครียดระหว่างประเทศเนี่ย มันอาจจะ อยู่ในจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงถ้าระหว่างประเทศคือทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นที่เราเห็นอยู่อาจจะมีแค่จุดเริ่มต้น นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเองก็จะมีความเสี่ยงเกิดสงครามกลางเมือง เขาใช้คำนี้เลยนะ มีความเสี่ยงต่อสงครามกลางเมืองนะครับเพราะว่ามันจะเกิดความแบกแตกแยกทางความคิดต่างๆนะครับแล้วมันทำให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งภายในด้วยอันนี้อันตรายมากๆทีนี้เขาคาดการณ์ด้วยว่า เอ ไอ เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยน ตลาดแรงงานอย่างมีนัยสำคัญซึ่งในตรงนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีแน่นอนครับก็คือการเพิ่ม productivity การเพิ่มผลผลิตผลอะไรต่างๆการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นต้นทุนก็จะถูกลงแต่สิ่งที่เขากังวลคือเขาบอกว่าแต่ผมยังไม่เข้าใจประโยคนี้นะครับทุกคนเขาบอกว่า เอ ไอ มันจะ นำไปสู่นโยบายแนวสังคมนิยมที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้ยังยังไม่เก็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าความหมายคืออะไรกันแน่นะแต่ มันจะสร้างความผันผวนให้กับภาวะเศรษฐกิจอันนี้แน่นอน เขากังวลว่าผลกระทบของ เอ ไอ เนี่ย มันจะมีผลต่ออัตราการจ้างงาน เพราะว่ามันจะมีคนที่ตกงานอยู่แล้วใช่ไหมครับพอมันเกิดภาพนั้นปั๊บมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ไอ้คนที่มันรวยนะฮะหรือว่าจะเป็นนักลงทุนที่เขาเกาะกระแส เอ ไอ ได้ดีนะหรือคนที่ใช้ เอ ไอ เทพๆก็อาจจะได้ค่าแรงที่สูงเพิ่มมากขึ้น มันก็จะถ่างออกไปกลายเป็น K-shape ขาบน ไอ้คนที่ปรับตัวได้ไม่ทันมันก็จะเป็น K-shape ขาล่าง มันก็จะถ่างไปเรื่อยๆถ่างไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาและมันก็จะทำให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งจนกระทั่งเกิดสงครามกลางเมือง แล้วก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเชิงของนโยบายที่แบบรุนแรงหนักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะเขาเชื่อว่าอีกสิบปีนับจากนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากมากๆนะครับคุณ Ray Dalio บอกว่าปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะ เป็นปัญหาที่สำคัญ คือผมว่าทุกประเทศแหละ ปัญหาปากท้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้ามีปัญหาปากท้องเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวงานเข้าแน่นอน แล้วมันจะกลายเป็นการแบบเผชิญหน้าในระดับโลกเลยนะครับ และในระดับประเทศของสหรัฐอเมริกาด้วย และที่สำคัญคือถ้ามันเกิดภาพนี้จริงๆ สิบ ปีนับจากนี้ไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลก นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ ต้องติดตามกันนะครับ ว่าถ้าเกิดภาพนี้จริงๆเนี่ย มันจะมีนัยยะอะไรขนาดไหนอย่างไร